วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอก ด้านการจัดการอาชีวศึกษา ผ่านระบบออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน
ทีนี้ครั้งนี้เนี่ยเรียนก็จะมีกรรมการที่ร่วมทีมด้วยนะคะทั้งหมดจะเป็นกรรมการสามท่านนะคะเรียนก็ทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการนะคะแล้วก็มีกรรมการอีกสองท่านนะคะเดี๋ยวจะขอให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตนเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้มี พูดคุยสักเล็กน้อยนะคะกับทีมงานนะคะ
ขอกราบสวัสดีท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ผมยุทธสิทธิ์จันทร์คูเมืองนะครับ ท่านประธานให้แนะนำตัว แล้วก็เป็นทีมงานของคณะผู้ประเมินสมศ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ท่านประธานนะคะ บุษบาจริงบำรุงค่ะข้าราชการบำนาญ
กรรมการทั้งสามท่านก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการประเมิน คุณภาพภายนอกของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ภายใต้สถานการณ์โควิดนะคะก็ขอเชิญสถานศึกษาได้ดำเนินการตามกำหนดการเลยนะคะ
เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมศรีพรหมราช วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ดร.พงศักดิ์ ดิพลทาแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นำตัวแทนครู บุคลากร นักเรียนนักศึกษา ในสถานศึกษา เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอก ด้านการจัดการอาชีวศึกษา รอบที่ สี่ ซึ่งเป็นการตรวจเยี่ยมผ่านระบบออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า
ผมนายวิรุฬห์ วิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะครับกับคณะกรรมการในวันนี้ครับ จะพูดถึงเรื่องของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับ ในฐานะที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากนะครับ เกือบสองล้านคนนะครับ ซึ่งเป็นอันดับสามของประเทศ แล้วก็มีความต้องการในเรื่องแรงงานนะครับกำลังแรงงานในเรื่องเกี่ยวกับอาชีวะนะครับเป็นจำนวนมากนะครับนะครับ ซึ่งในพื้นที่เราเนี่ยวิทยาลัยอาชีวศึกษาเป็น สถานศึกษาที่โดดเด่นนะครับในการที่จะผลิตกำลังคนในด้านอาชีวศึกษา เพื่อตอบสนอง ต่อความต้องการของตลาดแรงงานของจังหวัดนะฮะทั้งระดับภาคและระดับประเทศนะครับ
ผมนายสอนชัยจันโทวงศ์ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค สิบเอ็ด จังหวัดขอนแก่นครับ ผมเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีสาขาวิชาการบัญชีครับ ผมมีความประทับใจและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้จบการศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี เพราะตลอดระยะเวลาที่ผมศึกษาอยู่ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลนั้นนะครับ ผมได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งทักษะวิชาชีพ ได้ทั้งความสามารถ ได้หลายอย่างมาก จนทำให้ผมนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิต มาใช้เป็นหลักในการประกอบอาชีพ จนผมประสบความสำเร็จนะครับ หน่วยงานที่ผมปฏิบัติงานอยู่ ยอมรับถึงความรู้ความสามารถและศักยภาพ จนผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของธนาคารออมสินทุกวันนี้ครับ
ผมนายสมบูรณ์ถนอมมงคล เจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ ผู้ดูแลรับผิดชอบโครงการฝึกเตรียมปฏิบัติงานในระบบทวิภาคี ซึ่งทางโรงแรมของเราได้รับนักศึกษาจากสถาบันอาชีวศึกษา เข้าฝึกเตรียมเพื่อปฏิบัติงานมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีได้ส่งนักศึกษาเข้ารับการฝึกกับทางโรงแรมเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในสาขาอาหารและโภชนาการจำนวนทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน จากเมล็ดพันธุ์อาชีวศึกษาทั้ง หกสิบสี่ คน หลังจากจบการฝึกแล้วได้รับการพิจารณาคัดเลือกเข้าร่วมงานกับทางโรงแรมของเราในปัจจุบันนี้จำนวน สิบสาม คน ซึ่งทางโรงแรมใคร่ขอชื่นชมทางวิทยาลัยของท่านที่สามารถผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าสู่ในวงการโรงแรม จากสิ่งที่กล่าวมาเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี เป็นสถานศึกษาที่มีความพร้อมในการที่จะผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับวงการโรงแรม สถานประกอบการอื่นๆและประเทศชาติต่อไป
ครับผม
ตามตามที่ผมได้นำเสนอข้อมูลนะครับที่เป็น PowerPoint นะครับในในในช่วงแรกนะครับคือการบริหารจัดการนะครับโดยที่กระบวนการนะครับก็คือเริ่มจาก SWOT ก่อนนะครับ SWOT คือการวิเคราะห์นะครับจุดแข็งจุดอ่อนซึ่งภายในเนี่ยเราประชุมเราปรึกษาหารือกันตลอดเลยเสร็จแล้วก็คือมองดูที่ปัจจัยภายนอกนะครับก็คือ opportunity แล้วก็ threat นะครับซึ่งปัจจัยภายนอกเนี่ยเข้ามาดูพักนโยบายอะไรต่างมา
จากผลงานด้านการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการอาชีวศึกษา ด้วยเอกสาร หลักฐาน พร้อมรับฟังการนำเสนอ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา จากคณะผู้บริหาร ตัวแทนครู โดยใช้โปรแกรม Google Meet ในการนำเสนอผลงาน การพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ การไลฟ์สด การจัดการเรียนการสอน ทั้งในภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติ ในรูปแบบออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆทุกคน สวัสดีค่ะ อ่า เป็นไงบ้างคะลูกนะคะ สอบไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ พอใจไหม
พอใจไหมผลการสอบนะ
พอใจผลการสอบ
พอใจค่ะ
อ่าพอใจกันทุกคนนะคะ ยังไงคะทุนจดทะเบียนหุ้นบุริมสิทธิ์จดทะเบียนเท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นหุ้น
อ่าอย่าลืมสิบเปอร์เซ็นต์นะคะลูกจดทะเบียนสิบเปอร์เซ็นต์นะคะหนึ่งหมื่นหุ้น
มูลค่าหุ้นละหนึ่งร้อยบาท
หุ้นละหนึ่งร้อยบาทหุ้นสามัญละคะลูก หุ้นสามัญค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งหมื่นหุ้นค่ะ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหุ้นเหมือนกันใช่ไหมคะหุ้นละ
สองร้อยบาท สองร้อยบาท
อ่าสองร้อยบาทนะคะอ่าเราก็มาตอบโจทย์ของเราค่ะลูก ต่อไปนะคะลูก ส่วนหุ้นสามัญนะคะทำเหมือนกันใช่ไหมลูกบอกว่าให้เริ่มที่หุ้นบุริมสิทธิ์ก่อน เอาหุ้นบุริมสิทธิ์เก้าแสนห้าบวกด้วยหุ้นสามัญหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นรวมเป็นเท่าไหร่คะ
สองล้านแปดแสนค่ะ
การเคลื่อนไหวนะครับ การขยับวัตถุ Object Model เนี่ยให้เคลื่อนไหวเป็นขึ้นลง ซ้ายขวานะครับอตอนนี้ครูอยู่ในการทำงานของ Move to นะครับ Move to อย่างเช่นครูอยากจะดึงตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยขึ้นมาจากกริดนะครับครูก็จะมาเลือกที่ select ตัวลูกศรชี้ขึ้น แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็เลื่อนมาด้านบนเลย เช่นเดียวกันนะครับ เวลาเราเลื่อนมุมมุม x หรือมุม y ตัวคีย์ลัดที่ สอง ที่เราต้องรู้ไว้นะครับก็คือตัว e นะครับ ตัว e เนี่ยคือ rotate to นะครับ rotate to คืออะไรครับ ใช่ครับ rotate เนี่ยถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือการหมุนโมเดลนะครับ ครูกดที่ตัว e บนคีย์บอร์ด ตัวหน้าต่างการทำงานตัวแกนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเปลี่ยนไปในมุมมองของ เหมือนเป็นวงกลมล้อมรอบนะครับ วงกลมล้อมรอบของตัว polygon ตัวนี้อยู่นะครับ
ถ้าพูดถึงอาชีวะอุบลทุกคนก็จะพูดนะครับออกมาในแนวทางเดียวกันคือความดีความเด่นความเลิศความดีความดีงามนะครับมีทั้งความดีงามด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นที่ยอมรับนั่นคือกระบวนการในกระบวนความความร่วมมือนะครับคือความรวดเร็ว บางครั้งถ้าหากว่าใช้กระบวนการอื่นเป็นการสั่งการหรือการบริหารแบบอื่นนะครับแบบอัตราธิปไตยแบบนั้นก็แล้วแต่แบบสั่งการ แต่ความร่วมมือของเราจะเกิดขึ้นเพราะทุกคนนะครับ มีความเข้าใจถ้าหากว่าทุกคนร่วมแรงร่วมใจใส่ใจในเรื่องนี้ นะครับการยอมรับก็จะเกิดขึ้น และผมขอนำเรียนว่าที่ผมบริหารงานที่ประสบผลสำเร็จ นะครับทำให้เด็กมีผลงานดีเด่นระดับภาคระดับชาติ พุ่งขึ้นมาเลยถ้าหากว่า รักษามาตรฐานเดิมเพิ่มเติมปริมาณและคุณภาพตอนนี้คือปริมาณและคุณภาพคือขึ้นมาจากเดิมแล้วถ้าเปรียบเทียบกับสองสามปีที่ผ่านมานะครับนั่นคือเรื่องของผลงานนะครับเรื่องของคุณภาพแล้วก็ เรื่องของประการหนึ่งก็คือนะครับก็คือความรวดเร็ว นะครับสิ่งสำคัญก็คือผมในการบริหารจัดการคือแบบอย่างครับเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าคำสอน